ยังครับ นี่สามพลังบวก
ตามพลังบวก
อันเก่าล่ะอันมาเอามือใดว่าฟังไหนก่อน
ว่ากันเอาไปสองจุดบ่พอ
บ่พอบ่ครับ อันนี้มีพุ่มพวงกองแขนโนหินโนแดงเนาะ
ไม่เห็นมาแดง
แมนครับตัวนี้เลย จะเป็นตัวนี้
อันนี้เลย อันนี้
อันใดเจ้าไปหาเก่านั่นนะ
อันนี้อันเดียวกันบ่นี่
อันเดียวกันคนมันคนละหนาซื่อๆหน่อยนี่พี่ออกมาจะเป็นตัวนี้เลยสามพลังบวก
เอาคนละนะ อันนี้ก็ตามพลังบวก
อันนี้สำหรับพวกหญ้าน้อยพวกหญ้าใบหญ้าไอ้พำๆหญ้าใบสองใบนะครับ
ใครเขียดเนี่ยยัง
แต่ว่า พุ่มพวงก้องแขนผือไข่เขียดไส้เอียนเทียนนาผักแว่น
อันนี้เท่าไรอันนี้
ชุดละ500ถ้วน
เ
550แต่ว่ามันบ่ได้โน่หิน
มันบ่ได้โน่เห็น
ตัวนี้สิบ่ได้โน่หิน
แต่ว่าพวกกันพักแวน
ผักแว่นตรงตัวนี้
เขาแวนมันตายบ่นี่
บ่ครับผักแว่นตรงชุดนี้ อันนี้พุ่มพวงก้องแขน ไอ้ผือน้อยไข่เขียดไส้เอียนเทียนนาผักแว่นจะเป็นตัวนี้จะเป็นตัวโพลีตอง
แต่พอไปว่าหันหมู่อยู่หน้าว่าหันตายดีพอว่าไปฉีดแล้ว
แมน
ที่ว่าได้โอเคอยู่แต่ว่า
ตัวสามพลังบวกนั่นบ่
บ้านนี้มันพักแวนหลายมันหน้าโน่น
อองซี่พองซี่ก็ได้พอซื้อตัวสามพลังบวกนี่โพลีไตโคเพอร์นี่บวกกับตัวผมแยกกล่องกับมีนี่ตัวตองดีนี่ไปบวกกัน
ต้องดี
แมนเนี่ยจะเป็นชุดแบบนี้นี่ ปั๊บเพราะว่าตัวนี้มันสิได้ ไอ้ผือน้อยไข่เขียดแล้วก็ ตัว ใส่เอียนเทียนหน้าพักแว่นพอเอามาใส่
เอา ไปบวกกันสิ
นี่จบเลยบาดเนี่ย
เอาไปบวกกันนั่นบ่
แมนครับ
อันนี้
เพราะว่าตัวพุ่มพวงอ่ะมันอยู่ในกล่องนี่มีอยู่แล้วเนี่ย จะมาเยอะ
เอาตัวนี้ไปบวกให้พักแวนตาย
แมน ตัวเนี้ยใส่เอียน พักแว่นได้เลยครับผมตัวนี้ตัวตองดีนี่
นี่
แมน
เอาให้ล่าลดไหนมันดีแล้วล่ามาซื้อสุปีให้ไง
ดีก็อยู่นี่ก็จัดแต่แนวดีๆแล้วให้
ว่าว่างานก็ได้ย้อนมันดีก็ดันบ่ลงมาดิ
แมนครับ
น้องแสงเนาะ
แมนถ้าแมนยามีตัวนี้ก็ต้องตัวนี้แล้วพอนี่คาเพอ นี่ ปับนี่ จบเลยบานเอียงเนี่ยพุ่มพวงก้องแขน โน่หินโน่แดงก้นบึ้งมะยราปีมดาตดหมูตดหมา ผือหน่อยไข่เขียด ใส่เอียนเทียนหน้าพักแว่นถ้ามีพักแว่นต้องมีตัวนี้เข้าไป บวกตัวนี้เข้าไป
พักแว่นน่ะล่ะ
เอาใส่ อันเดียวกันผสมกันเลย
แมนผสมฉีดเทียเดียวเลย จบครั้งเดียวจบ
อันนี้มันเป็นต้อง
แมนพอ เป็นซ่องเป็นยาพง
ของ
เดี๋ยวแก้เสียวด้วย
ตัวเดียวกันกับตัวนี้แหละ แต่ว่ามันเพิ่มมากคือ ไอโตโน่
ตัด โตโน่
ฉันว่า500 550 600 700 800ชุดนี้ ได้ทุกแนวหญ้า บ่ได้ตักกะน้องไก่อะพ่อ
น้องไก่
อืม
น้องไก่บ่มี
อืมตัวนี้มันจบเลยบัดนี้ผักแว่นก็ได้ใส่เอี้ยนก็ได้
อันนี้มันเท่าไหร่นี่
อันนี้250อันนี้550ก็จะตกอยู่ที่ประมาณ800
ก็คือสิใส่หลายแต่ว่า
ของมันก็ขึ้นอยู่กับหญ้าพ่อหญ้าหลายมันก็ต้องใช้หลายตัว แหน่จักหน่อย นอกจากพ่อจะตัด
อันอยู่เฮียนเจ้ายังบ่อน
ยังเนี่ยแต่ว่าก็สิบ่ได้อีกประมาณ4ตุง5ตุงนี่ล่ะอันที่
สี่ตุงหรือห้าตุง
ซื้อไป2ชุดวัง
อ๋อครับครับ
อันออกมือไป มันนี่ สิไปหน้าโน่นนี่ว่าเห็นผักแวนที่หลายๆแน่แต่นี่ไม่แน่
ผักแว่นต้องใส่ตัวนี้ แม่นครับตัวนี้บ่ลง ต้องใส่ตัวตองดีเท่านั้นถึงจะลง
ผักแวนตั้งผักแวนนี่เลย
มีโน่บ่บัด
โน่นี่
มีก็ต้องแบบนี้แหล้วมันถึงจะได้ถ้าบ่เอาชุดนี้ก็บ่ได้อีก
ต้นโน่นี่ตามตะเกาหมาแดงก็ดีพี่นะ อันนี้หมาแดงมา
มันเหี่ยวอยู่ปลายมันเหี่ยวมันหยังอยู่บัดถูกฝนถูกหยังมามันก็คืนคือเก่า
บ่ตายเลย
บ่ตายเหงาซื่อๆเว้าว่าไง บ่คือตัวนี่ พอมีพุ่มพวงกองแขนบ่
หน้าโน่นบ่มีพุ่มพวง
บ่มีพุ่มพวงบ่มีกองแขนพอจั่งซี้ก็ได้นี่ นี่300 5 300อันนี้250ก็จะเป็น550บวก90ก็จะประมาณ600 600นิดๆไม่ถึง800ประหยัดลงไปอยู่
นี่เป็นโพลิบิทไร
เนี่ย
เอาไปฉีดน้ำนุ่นก็บ่เอามื้อนี้ไอ้ตัว
อันนี้พวกหญ้ายา
ถ้ามีแบบ แต่พวกโน่
แต่ว่า สั่งผักแวนเนี่ยล่ะ
ต้องใช้คา
นี่
ก็อยาก
เพอร์
เอาไปเอา
มีย่า
เออ
แม่น
อยู่ไหน
เกาเขาแวนน้ำมันล่ะ
แม่นผักแว่นก็ต้องตัวนี้เลยตัวตองดีกับต้นโน่นี่
ต้นโน่
มีอะไรอีกนะ
เจ้าเสียวอันใดเก่า
โอนาโคกนะถ้านาโคกเลยโนหินโนแดงก้นบึ้งมายราบปีกแมงดาเครือตดหมูตดหมาสาบแร้งสาบกาเสี้ยมผีพระแผ่นดินเย็น
ถ้าบ่มีพุ่มพวงกองแขนก็
แล้วก็ก้องแขน ในชุดนี้มีอยู่ชุดเดียวชื่อโปรออฟไลน์
ดึกตัวนี้ เฉพาะ นี่
ของตัวนี้
แค่นี้เลยแม่นครับ
มันบ่คือหญ้าหน้ากล้อง
เออแม่น
มันนี่หญ้าหน้ากล้อง
เพราะว่าพอมีแต่ โน่หินโน่แดงก็เล่นแต่ตัวนี้
อืม
บ่ต้องเป็นชุดนะแยกชุดออกมาก็ได้โน่หินโน่แดงก้นบึ้งไม่หลับปิงดาเคียดต้นหมูตัดว่าเถาวัลย์เลื่อยส่วนตัวนี้ก็
เอาแบน
แม่นคือน้อยไข่เขียด
อืมลงไป
ใส่เอียนเทียนนาผักแว่นมันประหยัดลงนี่อยู่ชุดนี้ ง่ายๆจบเลย
เอาตัวนี้
อ่า